สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนที่กำลังเบิ่งคลิปนี้นะคะ แล้วก็ที่กำลังคิดฮอดคิดถึง เก๋สิมาเว้าให้ฟังว่าเมื่อวานเมื่อก่อน เก๋ได้ไปหาปู่ ปู่เพิ่นก็เลยท้วงว่ามึงเป็นหยังคือหน้าดำหน้าหมอง มึงคิดหลายคิดหลายอย่างแท้ ก็แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง ปู่เลาท้วงมาตกมาสามสี่ปีนี่คือเก๋เฮ็ดหยังบ่ขึ้นเลย มีคนสาปคนแช่ง มีคนสาปคนแช่งมึงว่าซั้นว่า บัดทีนี้เก๋เลยว่าเฮ็ดจั่งใดปู่มีแนวแก้มีแนว อั่น ถอนบ่มีแนว อ่า เฮ็ดให้มันดีขึ้นบ่ เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นท้วงมาหลายอย่างอยู่แล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเก๋สิเว้าหม้องสำคัญให้พี่น้องฟังว่า เพิ่นให้เก๋ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ เก๋เลยว่าเฮ็ดจั่งใดปู่ เก๋คือบ่มีเงินแท้ งานก็บ่มี เงินก็บ่มี เพิ่นก็เลยท้วงไปฮอดลูกชาย เพิ่นว่ามันสิเกิดอุบัติเหตุใหญ่ เก๋เลยว่า เอ้าปู่ หว่างใดใดนั่นก็ว่าไปตำงัวเดะล่ะ ตำงัวตำควายเดะล่ะ นั่นล่ะแค่เตือนพะนะ กระดูกหักแขนหักพี่น้อง แขนกระดูกหัก ได้ดาม บัดทีนี้เพิ่นเลยว่าแฮ่งสิหนักกว่าหั้น เพี้ย เพิ่นว่าได้นอนติดเตียงเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ เก๋เลยโอ้ เก๋เลยคิดหลายคิดหนักค่ะพี่น้อง เก๋เลยว่าเป็นจั่งใดปู่ไปไถ่ชีวิตโคกระบือนี่เก๋คือบ่มีเงินแท้ มึงสิหาวิธีใดก็ช่างมึงเพิ่นว่าจั่งซี้ กูก็เตือนได้แค่นี้ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ บัดนี้เก๋ก็เลยมาฮัลโหลโปข่าวบอกข่าวพี่น้องนำ หาผู้ใดอยากเฮ็ดนำเก๋อยากร่วมนำเก๋เนาะค่ะ ตื่มกันผู้ละห้าผู้ละสิบก็ยังดีค่ะพี่น้อง ไถ่ชีวิตโคกระบือเพิ่นว่าไถ่ขึ้นมาแล้วมึงชีวิตมึงสิดีขึ้น แล้วบัดทีนี้เพิ่นว่าเก๋เนี่ยน่าจะค้าขาย ค้าขายดีที่สุดเพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วมึงเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่เพิ่นว่า มึงเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่ เก๋เลยว่าฮ้วยบ่แซ่บจั่งใดปู่ ใส่ผงชูรสห่อบักใหญ่ก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าให้มึงฟ้าวไปหามาเฮ็ดตรงนี้ให้มันแล้วก่อนมันสิสายเกินไป เพราะว่าเก๋น่ะก็ปีฉลู ลูกชายก็ปีฉลู พ่อก็ปีฉลู เพิ่นก็เลยว่าสูนั่นครอบครัวงัว สูต้องหาแนวมาไถ่ชีวิต ไถ่ชีวิตเพิ่นไว้ ให้มันอันนี้เจ้าของ พี่น้องเอ้ย ชี้ทางให้เก๋แหน่ จักเก๋สิไปจั่งใด สิเอาจั่งใดกับชีวิตปีนี้ จั่งใดจั่งสิรอด งานก็จั่งซี้ แล้วมาเจอ อั่น งานยกเลิกของ อั่น พระพันปีอีกบัดนี้ โอ้ย เมื่อย เมื่อย ท้ออีหลี จักสิเฮ็ดจั่งใด คันสิไปรับจ้างกินเหล้าก็ร่างกายมันก็บ่นั่นแล้ว ที่เก๋ไปต่างประเทศไปรับจ้างกินเหล้าไป ไปร้องเพลงนั่นน่ะ ไปร้องเพลงไปกินเหล้าพี่น้อง มันอ้วนมันบวมกลับคืนมา มันก็เมื่อย พออยู่บ้านก็ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก มาร้องมาลำ ว่าขึ้นมาตัดสินใจมาลำปีนี้ ก็งานก็เป็นแบบนี้ แล้วก็เพิ่นก็ทางวงก็ผิดกันตั้งแต่ทีแรกแล้ว คันสิออกคันสิลงก็เจ้าของก็ได้ย่างก้าวเข้ามาแล้ว ทุกคนก็สิว่าไปอยู่ไสก็บ่รอด ไปอยู่ไสก็บ่นี่ ก็เลยตัดสินใจอยู่ให้มันจบฤดูกาลซะก่อน จั่ง จั่งสิไปไสมาไสใหม่ก็ได้ ก็เพิ่นก็ดี หัวหน้าเพิ่นก็ดีเนาะค่ะ หัวหน้าเพิ่นดีอีหลี ก็เลยย้อนมาเรื่องนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด ฮัลโหลโปข่าวบอกข่าวพี่ข่าวน้อง ผู้ใดอยากสมทบนำเก๋ก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ ก็สิ เพิ่นเลยว่ากู กูรู้อยู่มึงคิดหลาย คิดหลายอีหลี ปู่ว่ากูรู้อยู่มึงคิดหลาย เก๋คิดหลายอีหลีพี่น้อง แล้วกลับมาบ้าน เพิ่นบอกหวยลาวพี่น้อง ทะเบียนรถเก๋ที่เก๋ขี่ไปนั่น พี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อ เพิ่นให้ปานนั้นก็ยังบ่นั่นอยู่ ยังบ่ได้เอาอยู่ ถ้าแม่นซื้อก็สิได้ อั่น อันนี้อยู่ล่ะ ซื้อก็แม่นสิแม่นไถ่ ได้ไถ่ชีวิตโคกระบืออยู่ล่ะพี่น้อง มาตันคักแท้ชีวิตน่ะ อาจารย์ร้อยก็ไปร้านเก่าที่เก๋ไปนั่นล่ะพี่น้อง แล้วลองไปเบิ่ง ให้เลาไปเบิ่ง แล้ววันที่ยี่สิบเล่นอยู่ชลบุรีค่ะ เป็นงานมินิ ผู้ใดมีงานน้อยงานใหญ่ก็จ้างได้เด้อค่ะพี่น้อง พอได้มีเงินซื้อกิน ไปไสบ่ได้เลยตอนนี้คือบ่มีเงิน <laughs> เว้าตรงตรงซะไป บ่มีเงิน บ่มีเงิน อ่า เดินทาง บ่มีเงินลงทุน ใครอยู่สำนักงานเพิ่นมีข้าวให้กิน ก็เลยอยู่แต่สำนักงานค่ะพี่น้อง ผู้ใดจ้างไปร้องเพลงก็ไป งานน้อยงานใหญ่เพิ่นก็ทักมา อะ มื้ออื่นก็สิไปร้องอยู่ยางตลาด วันที่สิบสามยางตลาด แล้วก็วันที่ยี่สิบอยู่ชลบุรีค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีงานน้อยงานใหญ่ หรือว่างานอิหยังอยากจ้าง เก๋ไปหมดค่ะพี่น้องช่วงนี้ บ่ขิน ขอให้แต่ว่าได้เงิน ขอให้แต่ว่าได้มีเงินประทังชีวิตเจ้าของ จั่งใดก็บอกบุญพี่น้องนำเด้อผู้ใดอยากสมทบนำนะคะผู้ใดอยากสมทบนำตอนนี้เก๋ก็กำลังหาอยู่ ไปร้องเพลงกลับมาก็สิเจ็บนิดเจ็บหน่อยพอผสมนิดผสมหน่อย ปีใหม่ก็สิคงสิดีขึ้นดอกเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องมาบอกข่าวมาบอกบุญพี่น้องส่ำนี้ล่ะให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปีใหม่นี้ก็อวยพรให้พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย